Oh, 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 oh. What if I blew it? A little mistake. Would it be over? Or would you still stay? Would I be a fool?
นี่นะคะ ต้มกระดูกหมูของแม่ดื้อ แม่ดื้อก็แบ่งใส่กล่องไว้ได้ห้ากล่องใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็กล่องละวันเลยนะ กินได้แบบเช้าเย็นเลยนะคะเนี่ย มะระอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะแม่ดื้อเอามะระไว้ข้างบนเนาะ ก็เลยกลัวเละก็เลยตักลงไปก่อน เนี่ยค่ะ กับข้าวทำทีก็กินหลายวันนะคะ แต่ว่าหนาวๆแบบนี้ ซดร้อนๆ เวลาเอามาอุ่นก็มีแรงนะคะ กินแล้วมีแรงหาเงินค่ะ แม่ดื้อทำก๋วยเตี๋ยวทานนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวก็คือทำทีมันกินได้หลายวันนะคะ ต้มหม้อใหญ่ๆเลย แล้วก็ซื้อเอ็นมานะคะ จากพี่เขาก็ขายเยอะ ก็ทำทีก็ทำหม้อใหญ่เลยค่ะ แล้วก็แม่ดื้อก็ได้ถั่วงอกมาจากร้านค้าฝรั่งนะคะ วันนี้ก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ พี่ยิ้มก็กินด้วย เอ้ยไม่ใช่พี่ยิ้ม พี่ดื้อค่ะ พูดผิด พี่ยิ้มไม่กินนะคะ วันนี้แดดดีนะคะ แม่ดื้อก็เลยว่าจะทำไส้กรอก อยากกินค่ะ เพราะว่ากะหล่ำปีหน้าร้อนออกมาแล้วนะคะ แม่ดื้อแกะกระเทียมไว้ละ แล้วนี่ก็เป็นเนื้อหมูบดหนึ่งกิโลนะคะ แล้วตอนนี้แม่ดื้อก็กำลังจะหั่นหนังหมูค่ะเนี่ย ต้มไว้แล้วเว้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวขอหั่นหนังหมูก่อนนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อหั่น หนังหมูเสร็จแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะทำการผสมนะคะ เนื้อหมูก็อยู่ในกะละมังแล้วมีกระเทียมยังไม่ได้ตำ แล้วก็มีข้าวสวยที่เย็นแล้วนะคะ หุงไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนแม่ดื้อตากเลยนะคะ เพราะว่าตอนขยำตอนยัดใส่ไส้เนี่ย คือมือมันจะเลอะ แม่ดื้อก็ไม่อยากถอดถุงมือเข้าถอดถุงมือออกนะคะ เวลากดวิดีโอ ก็เดี๋ยวมาดูตอนตากเลยค่ะ แม่ดื้อต้องรีบนะ เดี๋ยวแดดหมดก่อนค่ะ แม่ดื้อใช้ไส้ที่มาแบบสำเร็จแบบนี้นะคะ ที่บ้านแม่ดื้อเขาจะขายมาเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ คือเขายัดใส่ในเส้นพลาสติกมานะคะ เราก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ แม่ดื้อสั่งเขานะ เพราะมันไม่ได้มีขาย ต้องสั่งก็สั่งมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็เอาใส่ฟรีซไว้ ก็แบ่งมาใช้ทีละครั้งเอาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกอีสานของแม่ดื้อ <coughs> แม่ดื้อไม่ได้ใช้เชือกมัดนะคะ แม่ดื้อใช้ มัดเป็นเป็นจุกแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดบิดไส้เอานะคะ เวลากิน <coughs> ขอโทษค่ะ เวลากินมันก็จะง่ายนะคะ ตัดเอากรรไกรตัดก็ไม่ต้องมานั่งเก็บเส้นเชือกนะคะ แต่การพันแบบนี้บิดแบบนี้มันจะเสียเวลากว่าการมัดเชือก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทำกินเองเนาะ เนี่ยทั้งหมดก็ได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะตากแดดไว้แค่วันนี้วันเดียวนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อไม่ได้ชอบกินเปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะย่างกินวันหลังค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อขอไปกินยา แล้วก็ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็จะนอนนะไม่ไหวปวดหัวอีกแล้วค่ะ ไส้กรอกแม่ดื้อนะกับแป้งพิซซ่าของพี่ยิ้ม เดี๋ยวแม่ดื้อแอบดูนะ อุ้ยย้อนได้แชมอุบมิเชนนะดูเป็น
Hva det?
เดนเดว
Ja, ja,
อือ
jeg skal gjøre det, vet du.
กลิ่นกระเทียมนี่ฟุ้งทั้งบ้านเลยนะ เดี๋ยวเย็นนี้แม่ดื้อจะผ่ากินไงเดี๋ยวไปผ่า หัวกะหล่ำปีแช่น้ำไว้ก่อนนะคะจะได้กรอบๆ ไม่ได้กินแต่กะหล่ำปีนะ เพราะว่าขิงก็ไม่กินนะคะ พริกสดก็ไม่กินค่ะ กระหล่ำปลีหน้าร้อนนะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เป็นบางๆเหมือนของเมืองไทย ถ้าแบบปกติก็จะแบบหนาๆที่แบบมีขายทั้งปีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ผิว เขาเรียกว่าอะไรอะก้า ก้านเหรอ เปลือก ไม่ได้ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ เอ่อที่มันบางๆแบบนี้ค่ะ ก็จะมีแค่ช่วงซัมเมอร์นะคะ ถึงจะได้กิน ตอนนี้ก็มีมาขายแล้วนะ แม่ดื้อเห็นเจ้ากระหล่ำปลีนี่แหละค่ะ ก็เลยอยากกินไส้กรอกนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะหั่นแล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ จะได้กรอบๆค่ะ แม่ดื้อหั่นไว้ครึ่งหัวนะคะ หรือว่าจะหั่นหมดเลย กินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นได้เนาะเนี่ย เดี๋ยวหั่นอีกครึ่งนึงใส่ไปด้วยเลยค่ะ จัดการไปหนึ่งหัวเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอไปล้างเขียงล้างมีดกันค่ะ อันนี้เป็น กรวยที่แม่ดื้อใช้กรอกไส้กรอกนะคะเนี่ยมันจะมาเป็นชุดแบบนี้ แล้วก็มีกล่องมาให้แม่ดื้อบอกให้พี่ยิ้มเอาไปตัดให้นะคะเขียนให้ละแม่ดื้อไม่ชอบมันยาว
Bare den, ja.
นิ้วมัน นิ้วโป้งเราเวลาเรายัดมันลงไปไม่ถึงยาบาริชาเดี๋ยวเดินพอสตริปอะ
Bare den.
ยะ
Er du sikker på ikke Hva du skal ha tre inn på skinn, eller?
ฮะ
Du skal tre inn skinn, eller?
Ja, det går bra. Det går bra.
Når det er så kort?
Ja, det går fint. <laughs> ตอนนี้แม่ดื้อกำลังย่างไส้กรอกอยู่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หิวแล้วอยากกินแล้ว พี่ยิ้มตัดมาให้แม่ดื้อนะคะทำไอ้นั่นมาให้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนตะไบอะค่ะ ไม่ให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยคือถ้าตัดธรรมดามันก็จะเป็นหยาบๆแบบนี้เนาะแม่ดื้อยังคิดอยู่ว่าลืมบอกพี่ยิ้ม เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำอย่างนี้เวลาเราเสียบไส้แล้วไส้จะขาดนะเดี๋ยวแม่ดื้อต้องเอาไปล้างใหม่ ทีนี้จะได้ทำไส้กรอกกินเองแล้วเมื่อก่อนนี้แม่ดื้อซื้อพี่คนหนึ่งกินนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อแกเพราะว่ามันลำบากอยู่ไกลกันนะคะแม่ดื้อก็เลยต้องทำกินเองนะคะเนี่ยอยู่เมืองนอกก็ลำบากแบบนี้นะคะถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินนะคะ ซื้อเขาก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็ก็ไม่ลำบากนะแต่อยู่ไกลกันมันก็ลำบาก <coughs> เดี๋ยวแม่ดื้อไปล้างกลวยนี้เก็บกันนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเดี๋ยวแม่ดื้อขอตัดเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราพันพันเอาอย่างเงี้ยเราทำเองเนี่ยไม่ได้ใช้เชือกมันก็จะง่ายนะเวลากินก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเก็บออกแต่ว่ามันก็จะช้ากว่าใช้วิธีพันเชือกนะถ้าใช้เชือกมัดนะคะมันจะมันจะไวมันจะไวกว่านะไอ้บิดบิดอย่างเงี้ยเสียเวลาแต่ว่าเวลากินจะง่ายเออแม่ดื้อจะได้เวลากินแล้วนะคะนี่เดี๋ยวขอไปล้างหม้อทอดกันนะคะแม่ดื้อไม่ได้ใช้กระดาษไขรองนะคะเพราะว่าแม่ดื้อว่ามันไม่กรอบ เหมือนมันไปบังรูที่เป็นรังผึ้งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ใช้เนี่ยมันจะกรอบดีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปทานกันนะคะ ทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะกัดกันนะร้อนนะเนี่ย หนังเยอะสะใจเลยค่ะ ทำกินเองเนาะ อยากจะใส่อะไรเยอะก็ใส่อันนั้นนะ แม่ดื้อขอกินข้าวก่อนนะคะ อันนี้ข้าวเย็นแม่ดื้อนะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วค่ะ แม่ดื้อทำตั้งแต่ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ สิบโมงน่าเป็นสิบโมง เนี่ยค่ะ ได้กินตอนเย็นเลย ใช้เวลานานนะ <laughs> ของทำยากเนาะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอทานก่อนนะคะ วันนี้ได้ทำแกงเหลืองแล้วนะคะ แม่ดื้อทำปลาที่วันนั้นที่แม่ดื้อตัดหางไว้ตัดพุงไว้ค่ะ หม้อใหญ่เลยนะ แกงเหลืองเป็นอะไรที่ทำง่ายนะ แค่มีพริกแกงนะคะ มีปลา มีหน่อไม้ดอง ก็เดี๋ยวแม่ดื้อขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ ข้าวเช้าแม่ดื้อค่ะ เป็นเวลาบ่ายโมงนะ วันนี้ตื่นสายนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะทานข้าวนะคะ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อขึ้นไปบนเขาละ ไปช่วยพ่อปู่เปลี่ยนปั๊มน้ำที่ซื้อมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวญาติจะมานะคะ ตอนช่วงอีสเตอร์ หลานๆแม่ดื้อจะมากันนะคะ อ่ะแม่ดื้อขอกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ทำงานบ้านต่อค่ะ ได้หม้อหนึ่งเลย เดี๋ยวแม่ดื้อจะทำทอดมันแล้วนะคะ อันนี้ใช้พริกแกงที่แม่ดื้อปั่นเองนะ แล้วก็เนื้อปลาที่บุกับแม่ย่าให้มานะคะ ข้างล่างแม่ดื้อใส่ไข่ไปแล้วฟองหนึ่ง เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปปั่นค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อปั่นเสร็จแล้วนะคะ แม่ดื้อจะตักใส่ถุงเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าแม่ดื้ออยากจะรอไปดูถั่ว ถั่วแขกค่ะ ถั่วฝักยาวไม่มีไม่ได้ไปร้านไทยนะ จะไปดูถั่วแขกที่ร้านฝรั่งค่ะ ว่ามีหรือเปล่า พรุ่งนี้ล่ะถึงจะทำนะคะ วันนี้ก็ปั่นแล้วก็เก็บใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอตักใส่ถุงก่อนนะ เนี่ยค่ะ เนื้อปลาฮีเสเขาจะเหนียวเหนียวนะ แม่ดื้อชอบเอาปลาชนิดนี้ไปทำทอดมันนะ แม่ดื้อว่าเนื้อเขาอร่อย เขาจะเหนียวเหนียวหนืดหนืด คือปลาชนิดอื่นทำไม่ได้เรื่องนะคะ ปลาปลาชนิดเนี้ยทำแล้วดีค่ะ ถ้าได้มาแม่ดื้อก็จะทำเป็นทอดมันนะคะ แม่ดื้อก็จะใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รอผักอย่างเดียว แม่ดื้อปรุงรสอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำปงน้ำปลา น้ำตาลทรายชูรสไว้เรียบร้อยละ ถ้าเกิดได้ผักมาก็มาซอยถั่วแขก ก็ติดต่างเป็นถั่วฝักยาวแล้วค่ะใส่ แล้วก็ซอยใบมะกรูดใส่ แล้วก็ปั้นทอดแค่นั้นค่ะ ก็เป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนทอดพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าได้ผักวงเล็บ เดี๋ยวแม่ดื้อจะยำมะม่วงกินนะคะ ซื้อมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวมันจะเหี่ยวซะก่อนดูจนขั้วมันจะดำแล้ว ซื้อมาว่าจะกินแล้วบางทีแบบป่วยมั่งอะไรมั่งก็หายอยากไปนะคะ แต่ของอยู่นี่เนาะ มันกินทิ้งกินขว้างไม่ได้นะคะ แม่ดื้อก็จะจัดการมันค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จค่ะ ตอนนี้สับเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะใส่น้ำปลาร้าด้วย แล้วก็จะซอยหอมแดงใส่ไปด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังทำอาหารให้พี่ดื้อกับพี่ยิ้มไปด้วยนะคะ ต้มมันอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น บราวน์ซอสนะคะ อาหารของพี่ยิ้มแล้วก็พี่ดื้อนะคะ แม่ดื้อไม่กินนะ ไม่อยาก เดี๋ยวจะใส่ซอสไป ค่ะ นี่ค่ะ อาหารฝรั่งที่บ้าน แม่ดื้อไม่กินนะ วันนี้ไม่อยาก วันนี้จะเป็นคนไทย จะกินปลาร้า มะม่วงขยำนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ มะม่วงขยำของแม่ดื้อ
พูดไทย พูดไทย
ไหปลาร้าแม่ดื้อ
Ja.
เดี๋ยวขอเอาช้อนหน่อยนะ
อร่อย อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆครับ
<laughs> วอนปอปอ
<laughs> เดี๋ยวหนูก็ต้องพูดไทยด้วย เดี๋ยวไปเมืองไทยแล้วพูดกับยายไม่รู้เรื่อง
ครับผมครับ
แหลจริงๆ เดี๋ยวแม่ดื้อขอขยำก่อนนะคะ แม่ดื้อไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าใช้ปลาร้า น้ำปลาร้าแทนน้ำปลานะ ขยำไว้แล้วก็เดี๋ยวพอเข้าที่แล้วก็ใช้ตะเกียบกินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติต้องเร้าใจเพราะมีปลาร้านะคะ จะได้มีแรงค่ะ กินไหมปลาร้าน่ะ กินไหมครับ พี่ยิ้มกินไหมปลาร้า กินไหม ไม่กิน โอเคค่ะ แม่ดื้อขอตัวทานกันนะคะ เมื่อวานเพื่อนแม่ดื้อส่งข้อความมานะคะ ชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวตอนช่วงอีสเตอร์นะคะ แม่ดื้อก็เลยจะแช่ถั่วงอกเอาไว้ ก็จริงๆก็ยังไม่รู้นะว่าเต็งจะไปหรือไม่ไป เพราะว่ายังเป็นไข้อยู่นะคะ กลัวเอาไปติดเพื่อน <coughs> แม่ดื้อก็ยังไม่ค่อยดี แต่ว่าวันนี้แม่ดื้อก็เลยชั่งนะว่าสองร้อยกรัมอันนี้เป็นถั่วเขียวแห้งนะ สองร้อยกรัมเมล็ดแห้ง เดี๋ยวดูว่าตอนเพาะถั่วงอกออกมาแล้วจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ เนี่ยสองร้อยหนึ่งกรัมอันนี้ ไปเดี๋ยวแม่ดื้อขอไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ปลูกค่ะ แม่ดื้อต้องเก็บเม็ดที่เขาแตกๆอย่างนี้ออกด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เกิดนะ เม็ดที่มันแตกอย่างเงี้ย แล้วมันจะไปเป็นถั่วเน่านะ เนี่ยในนี้ก็มี ก็เดี๋ยวแม่ดื้อก็ซาวไปเก็บไปนะ อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อก็เอาแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เลือกเม็ดที่มันแตกที่มันหักออกหมดแล้วนะคะ ก็แช่ไว้ค้างคืนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาปลูกกันค่ะ เอ้ยไม่ใช่มาปลูกมาเพาะถั่วงอกกันค่ะ เมล็ดถั่วเขียวที่แม่ดื้อแช่ไว้เมื่อคืนนี้ก็บานแล้วนะคะ อวบแล้ว เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาลงเครื่องเพาะถั่วงอกนะคะ เออเครื่องเพาะถั่วงอกของแม่ดื้อนะคะ เนี่ย เสาวันนี้จะงองอนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนั้นแม่ดื้อเอาไปใช้ตอนที่แม่ดื้อเปิดร้านอาหารนะคะ แล้วก็เอาไปล้างในเครื่องนะ เพราะว่าบางทีก็หลายคนทำนะ ถ้าแม่ดื้อล้างเองแม่ดื้อจะล้างด้วยสกอตไบรท์ธรรมดาไม่ได้ใส่เครื่องนะคะ แต่อยู่ร้านมันรีบมันอะไรเงี้ย น้องๆเขาก็ใส่เครื่องก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ถึงมันจะเอียงมันจะงอมันก็ยังใช้ได้นะคะ ส่วนฐานเขา แม่ดื้อเอาไปใส่น้ำ แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ เสียบปลั๊กไปละปลั๊กนี้ก็พี่ยิ้มเปลี่ยนให้นะคะ ตอนที่ปลั๊กเอามาจากเมืองไทยมันไม่ใช่ปลั๊กที่ใช้ได้ที่ยุโรป พี่ยิ้มก็เปลี่ยนปลั๊กให้แม่ดื้อนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเอาชั้นมาตั้งบนนี้แล้วก็กดปุ่ม เนี่ยค่ะ มันก็จะรดน้ำของมันเองนะคะ ไปเดี๋ยวแม่ดื้อขอไปจัดการถั่วลิสง เอ้ยไม่ถั่วเขียวกันค่ะ ชั้นที่เพาะนี้มีสองชั้นนะคะ แม่ดื้อก็แบ่งแช่ไว้สองกะละมังเมื่อกี้นี้นะ ก็จะเป็นชั้นละกะละมังนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อน ก็จะเกลี่ยๆไปนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอทำสองมือนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ แม่ดื้อลืมนะคะ ไม่ได้เพาะนานแล้ว น่าจะเป็น น่าจะเป็นชั้นละหนึ่งร้อยกรัมนะคะ สองร้อยกรัมนี่คือแน่นเลยนะ เดี๋ยวค่อยดูต้นมันจะเบียดกันนะทีเนี้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ แช่ไปแล้วมันก็ต้องปลูกกันนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอจัดการอีกชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ได้แล้วมาสองถาดนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะต้องเอาวางลงไปข้างในนี้นะคะ แล้วก็เอาท่อเนี้ยค่ะ เสียบไปตรงกลาง มันก็จะไปทะลุกับตรงท่อน้ำตรงตรงที่ตั้งอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อพาไปดูนะ ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะยกไปนะ อุ๊ย ท่อหลุด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ท่อตรงกลางเนี่ยก็จะทะลุ ก็จะทะลุกับท่อที่ติดกับไอ้ตัวนี้นะคะ ตอนนี้แม่ดื้อเสียบไปได้แล้วนะคะ ก็จะเอาหัวอันนี้ใส่ลงไป ก็วางไปเฉยๆเนี่ยนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ กด power ก่อน แล้วก็เลือกอุณหภูมินะคะ แม่ดื้อเลือกตัวนี้แล้วกัน นะคะ เครื่องก็ทำงานละ เขาก็จะรดน้ำนะ แม่ดื้อไม่รู้ว่ากี่นาที กี่ชั่วโมง รดทีหนึ่งนะคะ เราก็ปิดฝาไว้เลย เราไม่ได้จะหาผ้ามาคลุมนะ เพราะว่ามันมีรู เพื่อไม่ให้แสงเข้าไป เดี๋ยวต้น ต้นถั่วงอกมันจะเขียวนะ ก็แค่นี้ค่ะ นี่เอาผ้ามาคลุมไว้นะคะ เดี๋ยวพอเขารดไปสักพักหนึ่งเขาก็จะหยุดทำงานนะคะ แล้วเขาก็จะมารดใหม่ รดเป็นรอบๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอไปทำงานบ้านก่อนนะคะ แล้วก็จะทานข้าว วันนี้ก็ เป็นน้ำแข็งบนผิวน้ำนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้ไม่ค่อยหนาว ไม่ได้ติดลบค่ะวันนี้ เดี๋ยวแม่ดื้อไปดูกันกี่องศา ข้างนอกสามองศานะคะวันนี้ ความชื้นอยู่ที่หกสิบสี่ ในบ้านนี้อยู่ที่ยี่สิบสามองศานะคะ ต้นมะเขือแม่ดื้องามงาม เพราะอากาศเริ่มอุ่นแล้วค่ะ แม่ดื้อไปซื้อของกลับมาแล้วนะคะ ก็ได้ถั่วแขกมานะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยค่ะ เหลืออยู่สามถุง อ่ะถุงเนี้ยที่แม่ดื้อซื้อมาเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกบ้านแม่ดื้ออยู่บ้านนอกนะ ของมันก็จะไม่ค่อยสด ไม่ค่อยสวยเหมือนอยู่ในเมืองนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำทอดมันกันค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานทุกอย่างที่อยากทำเสร็จแล้วนะคะ เหลือทำทอดมันเนี่ยแหละค่ะ ไปดูกันค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเก่าแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะเอาไปล้างแล้วก็จะมาหั่น แล้วก็จะไปใส่ เอ่อ ใน ในทอดมันนะ นี่อันนี้เหลืองละ ตอนนี้แม่ดื้อล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นใบมะกรูดที่แม่ดื้อฟรีซไว้นะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะซอย <coughs> ขอโทษค่ะ แม่ดื้อยังไม่ค่อยดีนะ ก็มีไข้ขึ้นเป็นบางเวลานะคะ ตอนช่วงไหนดีก็ทำอะไรได้ แต่ช่วงไหนปวดหัวก็กินยาแล้วก็นอนนะคะ อันนี้เป็นใบมะกรูดแช่ฟรีซนะคะ แม่ดื้อเอามาล้างแล้วก็ตัดตรงก้านเนี้ยทิ้งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะซอย แล้วก็จะเอาใส่ไปใน ใส่ไปในทอดมันค่ะ แม่ดื้อซอยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะไปใส่แล้วก็ไปผสมนะ ถั่วฝักยาวแม่ดื้อใส่ไม่หมดนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อว่ามันเยอะ เพราะว่าเนื้อปลาแม่ดื้อมีแค่ก้อนเดียวแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาผสมกันค่ะ
We've been running, we've been driving, we've been searching for a way up out of this now. We don't know, we don't care how we got here, but we won't stand still. It's time to go. I know where I'm going and waiting for a sign to show me. And all these dreams we have are ready for reality.
เดี๋ยวเราจะมาทอดข้างนอกกันนะคะ แม่ดื้อเตรียมของไว้แล้ว อันนี้จานแล้วก็กระดาษเอาไว้ซับน้ำมันที่ทอดเสร็จนะคะ อันนี้ก็คือ <coughs> ขอโทษค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อปลา ปลาทอดมันที่ไม่ได้ผสมไว้แล้วนะคะ อันนี้น้ำล้างมือ อันนี้ก็แม่ดื้อจะทอดในหม้อนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะ เดี๋ยวใส่น้ำมันไว้ก่อน
The sun is dawning on a new day. The open road is what we came for. We feel the rush of blood in our veins. We can have it all, we can find more. And I know where I'm going, waiting for a sign to show me. And all these dreams we have are ready for reality. We don't know, we don't care how we got here, but we won't stand still. It's time to go. We're on top of the world, yeah, we're feeling so good. Now we're walking on clouds, nothing can bring us down. We're on top of the world, yeah, we're feeling so good. Now we're walking on clouds, nothing can bring us down. Nothing can bring us down, yeah. 'Cause we're on top of the world.
อืมอร่อยค่ะ อาหารแม่ดื้อเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้กินกับแกงเหลืองนะคะ ที่เหลืออยู่ก็กินข้าว อันนี้อาหารพี่ยิ้ม พี่ยิ้มทำเอง อร่อยไหมคะ แม่ถ่ายใหญ่ <laughs> อร่อยไหมคะ
Ja.
แล้วพี่ดื้ออยู่ไหนอะกูเดอเล็กซานเดอร์
Jeg prøver, prøver å få tak i det.
ถ่ายรูปแข่งกันนะผัวกับเมีย อันนี้ทำเองเลยถ่ายรูปไปอวดพี่ชายนะคะพี่ยิ้ม โทรหาลูกชาย <laughs> เรียกพี่ดื้อมากินข้าวพี่ดื้ออยู่ข้างล่างกับย่านะ เพราะว่าอาทิตย์นี้พี่ดื้อไม่ได้ไปโรงเรียนไงหยุดเอ่ออีสเตอร์ ก็คงจะกินแค่ตอนเย็นเนี่ยค่ะ แล้วที่เหลือก็ไม่ดื้อก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ